สรรพคุณของตะขบ มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลังทำให้ชุ่มชื่นหัวใจผล มีสรรพคุณเป็นยาแก้อาการปวดศีรษะ ด้วยการใช้ดอกแห้งประมาณ 3-5 กรัม นำมาชงเป็นน้ำชาดื่ม ดอก บ้างใช้เนื้อไม้ เป็นยาแก้อาการปวดศีรษะเนื้อไม้ ใช้เป็นยาแก้หวัดลดไข้ ด้วยการใช้ดอกแห้งประมาณ 3-5 กรัม นำมาชงเป็นน้ำชาดื่มดอก บ้างใช้เนื้อไม้เป็นยาแก้ไข้หวัดเนื้อไม้ ใบมีรสฝาด มีสรรพคุณเป็นยาขับเหงื่อ รากมีสรรพคุณเป็นยาแก้เสมหะ ช่วยกล่อมเสมหะ และอาจม ช่วยแก้อาการปวดเกร็งในทางเดินอาหารด้วยการใช้ดอกตะขบแห้ง 3-5 กรัม นำมาชงกับน้ำเป็นชาดื่มดอก เนื้อไม้มีสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องร่วง บิดมูกเลือด เนื้อไม้ ต้นใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยาระบาย เนื่องจากมีสาร
Mucilage.
มาก ต้น หรือจะใช้เปลือกต้นสดหรือแห้ง รสฝาด ประมาณ1ฝ่ามือนำมาสับเป็นชิ้นต้มในน้ำเดือด1ลิตร ประมาณ15นาทีแล้วกรองเอาแต่น้ำดื่ม เป็นยาระบายก็ได้ เปลือกต้น เนื้อไม้ใช้เป็นยาขับไส้เดือนเนื้อไม้ ดอกใช้ต้มรวมกับสมุนไพรอื่น กินเป็นยาขับฤดูของสตรีดอก ใช้เป็นยาแก้โรคตับอักเสบด้วยการใช้ดอกนำมาต้มรวมกับสมุนไพรอื่น กิน ดอก ใช้เป็นยาแก้ตานขโมยเนื้อไม้ ต้นใช้เป็นยาแก้โรคผิวหนัง ส่วนรากใช้เป็นยารักษาโรคผิวหนัง แก้ผื่นคันตามตัว ต้นราก ดอกใช้เป็นยาแก้ปวดและแก้อักเสบดอก